มามามา
ไปโลดบอบอผมบ่ไป
ไป
เราอยากอีหลีเราอยากอีหลีเราอยากแห้งเราอยากแห้งเราอยากแห้งเราอยากอีหลีอยากอยากสูงเลย
ฮัลโหล ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงดอกลิฟต์มื้อนี้
ไปฮ่องกงแล้วแบบสิล่ะ
นี่ได้ในบ่อยขึ้นมาอยู่
บ่ขอลงลิฟต์เลย
มันเป็นประคืนมาแต่ใส่
ทางไหนลงบันไดบอก
ลงบันได
บอกบันไดมันก็สิสูงคือเก่าบอก
ดีนะบ่พาเฮาลงทางหนีไฟ
ได้ไปอ่ะแล้วก็หอกระเช้า
ไปจั่งใด
กระเช้าฮ่องกงแล้วยังสิให้เนาะเรา
เด้ เอา
สั่น
ว่าเด็ดตีนขาดแล้วก็บนโลกเลย
โอ้ยมันมืดเดียวเท่านั้นละ
เรายานแห้งยานแห้ง
แทบช็อกการใช้แทบช็อก
โอ้ข่อย ข่อยเมื่อยหรอกเด้ออีหลี
มันหัวใจ
มือเย็น
สุด
วูบ
ตีนเย็น
ลงก็มองแล้วพอ
มันวะ
เมื่อกี้เด็กน้อยขึ้นคือกันป้าหัวใจหนูจะไหว้มาสั่น
สุดสุดลงก็มอง
หัวใจหนูจะว่ายมันวูบไง
มันเห็นตีน
แมน
อืม
ท่านบ่เห็นแล้วก็แล้วนะ
เฮาก็บ่ต้องไปเหลียวเบิ่งนะ
ฮ่องกงแล้วล่ะ
เราบ่เนี่ยหมดเลยวิวอีหยังเราบ่สนใจเลย
อันนี้ ฮะอันนี้ย่านหยัง
ย่านหยัง
ย่านบันไดเลื่อน
บ่
เออสังเกตเบิ่งนะ
ไม่ได้อยากไม่ได้เลือด
ผู้ใด
นี่ดิ
เอา คือไม่อยาก
ไม่มีบอก
อุ้ยยังเที่ยเนี่ยอุ้ยก็ย่านอุ้ยก็ย่าน
ย่านบันไดเลื่อน เพราะหยังติเห็นในข่าวนะรองเท้าเข้าไป
โอ้ยนะครับ
เข้าในหรือ
แมนแมนแมน
ล็อกนี่นะ เขาก็เลยย่านเลย
โอ้ยลงอีกงานกระดอก
เดี๋ยวยาน
เออแล้วโลกมีงานกันเหรอวะ
ง่ายก็
ง่ายเนาะ
หาชั้นสามมาละ
ลากระยะ เมื่อกี้สกายวอล์กกะย่าน
แทบช็อกกับการใช้แทบ
ป้าเมื่อกี้ไล่สุดได้
คัน
ช็อก
จังเงิน
แสดงว่าจะไปสกายวอล์ก
คันคันเขาใหายคอนโดเขาอยู่สันที่ลอยให้ซื้อกับบ่เอา
แต่ว่าเอา
บ่เอา
บ่เอา ลำบากชีวิต
เออนอนบ่หลับ
ป้าคลิปคลิปเองตอนนดกับแปะแสละกัน
ฟังเออฟัง
ไม่บอก
แมน
เฮ้ยมาสั้นหนึ่งมาดิ
เอาละที
มันบ่
เอาละที
ชั้นสองอีกลงไปอีกก็ได้
เนี่ยแป๊บเดียว
แทบดีละนี่นี่จะได้คลิปแฟนเนี่ย แทบช็อก
คึกคักมาก
อันนี้ชั้นหนึ่งบ่เนี่ย
แมนแมน
ไม่ไม่อันนี้
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง
คายอ้อ หน้าโรงหนังอุดร
สันหนึ่งค่ะใช่
ลงเท่าไหร่แบบ
ไปทางไหนบ่
ไหนยาน
นั่นนั่นนั่นไปพูด
ไล่สดบ่ได้ดิ
บ่
บ่
ให้คลิปมันมันครบเจ็ด
อันนี้คือสาบ
อยู่ในห้าง
มีไวไฟเลย ไวไฟเขาเอาดอก มันนี่เจ้าของ
อันนี้ครับ
เงียบสนิท
เจ้าแก้วหลายอยู่
กินอยากกินก๋วยเตี๋ยว ไหนอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวท่าน พ่อกานต์ชัยแทบช็อกเมื่อเจอลิฟต์
ใครวะ
โอ้ย
อย่างพูดไหม
เดี๋ยวแบบกระจกใสผมยังบ่เอาเลย
กระจกใส
ลิฟต์ทึบไปขึ้นอยู่ ถ้าลิฟต์กระจกใสนี่เขาบ่เอาเลย
ลิฟต์กระจกใสว่าเอาเล่นวะ มันเหลียวเห็นทุกอย่างมันวะ
เลยบ่บืดบืดบืดป่าป่า ไหนอู้ หมองนางบ่ล่ะ
มันมีบักนางบ่ซั่นล่ะก๋วยเตี๋ยว สวัสดีครับ
บอกนาง
นี่
แล้วแล้วแต่ เราต้องหาพอพี่ล่างหน่อย
เวลาเขาหน่อย เขาคนละจานรถ
เอาละแกง
เวลาเขาเร็วเวลาเขาหน่อยเด้
เอาละแกงเวลามันเป็นเงินเป็นทองแล้วเรา
อืม
เดี๋ยวเราก็ต้องรีบขึ้นไป เดี๋ยว
เวลามีน้อย
กินตอนเที่ยงเนาะ เราไปนั่งไหน หาที่นั่งเลยใช่ไหม
ไปหาที่นั่งกัน
โอ้
ปอมแปม ปอมแปม มานั่งเลยเดี๋ยวให้แม่ทำให้ ไปที่ศูนย์อาหารครับผม ถามว่าเราจะมีที่นั่งกันไหม โทษครับนี่คนบ่มาเก็บ ไปทางไหนเนาะพูดหน่อยยางไปพูดละ ตรงนี้ก็ได้นี่พอคนนั่งแล้ว
คุณมาเก็บพ่อยืนต่ออยู่นี่
อืม เดี๋ยวเพิ่นมาเก็บให้ นี่เดี๋ยวเพิ่นมาเก็บให้ นี่มาได้มั้งเดี๋ยวเพิ่นมาเก็บ
เอากินเลยเรากินเลย
เรากินเลยป่ะ กินเลย โอ้ย เอาเอาเอาเลยมาห้องโอ้ยปลาทูก็เหลือแต่กระดูก นี่เด็กเพิ่นกำลังมาเก็บ
ปลาทู ข้าวสวย
ตัวนี้ก็ได้
เออ มากองนี่ แตกหลายหลาย
นี่ช่วยกันเก็บโต๊ะแล้วครับผม
นั่งตามมาตามมาไม่กินเลยส้มตำปูปลาร้า เอานั่ง นั่งก่อนปวดขา
ป้อมแปม
ไปลูกปอมแปมเลย
แต่ไม่เห็นตัวจริงแล้ว
ดูงามงาม
แต่ไม่เห็นตัวจริงแล้วคนสวยไม่เห็นตัวจริงแล้วเอาตัวจริงแล้ว ไม่เห็นตัวจริงแล้วไม่เห็นตัวจริงแล้ว
ไปใกล้
อ่อนซ่อนตากล้องนี่หรอก
ก็ยิ้ม
เห็นเห็นเห็นสุดยอดเลย เนี่ยนอนว่าตากล้องไหม
แต่งตัวยากน่ารักจังเลย
เอาครับฝากกินหนึ่งที่นะครับผมสวัสดีครับ